เปิดให้เต็มที่ไป ถอยจากกายถอยจากจิต
Lùi từ thân, lùi từ tâm,
ถอย จากสรรพสิ่งถอยจากตัวถอยเอง
lùi từ mọi thứ, lùi từ chính cái lùi,
ถอยจากทุกสิ่งทุกอย่างลูก ถอยจากตัวถอยเอง
lùi từ mọi thứ mọi người, đi tự động,
พร้อมกัน
đồng thời.
เราจะได้ดับล้างพร้อมกันไป
Để cho dập tắt lửa đồng thời đi.
ไม่ใช่ มัว แต่จิตกับสรรพ สิ่ง
Đừng ám ảnh tâm với mọi thứ.
อารมณ์กรรมอารมณ์เวร
Tâm xả nghiệp, tâm xả
อารมณ์วิบากอารมณ์มารมัวกันไปหมด
cho đến khi mà lộn xộn hết cả.
ไม่ใช่มัวแต่จิต ไม่ใช่ มัวแต่จิตกับสรรพสิ่ง
Đừng có ám ảnh tâm, đừng có ám ảnh mọi thứ.
อารมณ์กรรมอารมณ์เวรอารมณ์วิบากอารมณ์มารมัว
Tâm xả nghiệp, tâm xả duyên, tâm xả nghiệp chướng, tâm xả ma vương.
กันไปหมด ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากทุกสิ่งทุก
Lùi từ thân,
อย่าง
lùi từ tâm, lùi từ mọi thứ mọi
ถอยจากตัวถอยเอง
lùi từ chính cái lùi.
สลายตัวคอยเริ่มคอยจบสลายตัวคอย
Giải thể cái cố bắt đầu, cố kết thúc, giải thể cái cố sinh, cố diệt,
เกิดคอยดับ สลายตัวที่คอยวนเวียน
giải thể cái mà cố luẩn quẩn.
พร้อมกันทุกอณูโลกธาตุเลย พร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่าง
Đồng thời với mọi phần tử đại luôn.
เลย ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยพร้อม กันเลยทุกอย่าง
Lùi từ chính cái lùi này, hãy đồng thời luôn.
หมดตัวคอยเริ่มคอยจบสลายตัวคอยเริ่มคอยจบให้เอง
Hết cái cố bắt đầu, hết cái cố kết thúc,
สลายตัว คอยเกิดคอยดับให้ เอง
giải thể cái cố bắt đầu, giải thể cái cố kết thúc, hết cái cố bắt đầu, hết cái cố kết thúc,
สลาย ตัว คอยวนเวียนให้เองยุติตัว คอยวนเวียนให้เอง
giải thể cái luẩn quẩn tự động, chấm dứt cái sự luẩn quẩn tự động.
สอดคล้องกับไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรียกว่าเนื้อหาเดียวกันไป
Kết hợp với không lấy cả lấy cả không lấy là cốt tủy như nhau đi.